สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ ยี่สิบ วัดสวยในภาคกลางใกล้กรุงเทพมหานครกันนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ไปไหว้พระขอพรที่วัดศักดิ์สิทธิ์ และร่วมทำบุญกันนะครับ นอกจากนี้แต่ละวัดยังมีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆกันอีกด้วย เรียกได้ว่าสายบุญสายมูสายเที่ยว สายถ่ายรูปสวยๆไม่ว่าสายไหน ก็มาเที่ยวชมวัด ชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมไทย ไปพร้อมกับ ยี่สิบ วัดสวยที่ภาคกลาง ใกล้ๆกรุงเทพมหานคร ไปเที่ยวทำบุญวัดศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระขอพรทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ และได้ความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่ลำดับ ยี่สิบ กันเลย ลำดับที่ ยี่สิบ วัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ปีมาแล้ว ทำให้วัดป่าเลไลเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง ภายในวิหารยังประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางป่าเลไล ศิลปะสมัยอู่ทอง ซึ่งเป็นที่สักการบูชาของชาวบ้าน และภายในองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อโตนั้น ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้อีกด้วย นอกจากนี้ วัดป่าเลไลยังปรากฏในเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนที่พลายแก้ว ได้บรรพชาเป็นสามเณร และได้มาเรียนคาถาอาคมเทศมหาชาติ กับสมภารมีแห่งวัดป่าเลไล รอบๆวิหารหลวงพ่อโตจึงมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่เล่าเรื่องของขุนช้างขุนแผน ไว้อย่างครบถ้วนสวยงามอีกด้วย ที่ตั้งถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ลำดับ สิบเก้า วัดข่อย พระธาตุฉิมพลี พระเศรษฐีนวโกฏ จังหวัดเพชรบุรี วัดข่อย เป็นวัดสวยในจังหวัดเพชรบุรีที่โดดเด่น ด้วยพุทธสถานศิลป์หนึ่งเดียวในโลกคือ พระธาตุฉิมพลี พระเศรษฐีนวโกฏ สร้างขึ้นโดยการนำศิลปะชั้นสูงของช่างสิบหมู่ จึงมีความงดงามที่อ่อนช้อยไม่เหมือนที่อื่น มีความสูงจากฐานถึงยอดพระธาตุ ยี่สิบเจ็ด เมตร มีจำนวนทั้งสิ้น สาม ชั้น รายล้อมด้วยรูปแกะสลักทั้งแบบนูนต่ำ นูนสูงประดับอยู่ทั่วไป ตั้งแต่ซุ้มประตู ซุ้มหน้าต่างและฝาผนัง ภายในยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ทำให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลอีกด้วย ที่อยู่ถนนคีรีรัตยา ตำบลคลองกระแสง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ลำดับ สิบแปด วัดป่าคลอง สิบเอ็ด คำชะโนด สอง จังหวัดปทุมธานี วัดป่าคลอง สิบเอ็ด วัดสวยจังหวัดปทุมธานี หรือที่หลายคนเรียกว่าคำชะโนดสอง เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ความสวยงามโดดเด่นของวัดคือ รูปปั้นพญานาคใหญ่ยักษ์ที่ตั้งอยู่บริเวณโบสถ์ไม้กลางสระน้ำ ซึ่งมีพระประธานในโบสถ์คือ หลวงพ่อนาคปรกแก้วมณีโชติ อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่า วัดป่าคลอง สิบเอ็ด แห่งนี้มีพญานาคทำหน้าที่ปกปักรักษาอยู่เช่นเดียวกันกับวัดป่าคำชะโนด ทำให้ผู้คนต่างมาสักการะขอพรที่วัดมากมาย ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ลำดับ สิบเจ็ด วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร วัดสุดอันซีนในสไตล์โกธิกแห่งเดียวในไทย ที่ดูคล้ายกับโบสถ์คริสต์แห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยที่สุดในอยุธยา โดยตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะอิน สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีความสวยงามโดดเด่นมากๆก็คือ สถาปัตยกรรมแบบโกธิก ที่เลียนแบบโบสถ์ของศาสนาคริสต์นั่นเอง ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐาน พระพุทธนฤมลทันโมภาสเป็นพระประธาน ตกแต่งแบบผสมผสานศิลปะระหว่างแบบประเพณีนิยมกับแบบตะวันตกเข้าด้วยกัน เรียกได้ว่าอันซีนมากๆจนต้องมาเที่ยวสักครั้งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลำดับที่ สิบหก วัดราชประคองธรรม จังหวัดนนทบุรี ไปสักการะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีกันนะครับ ที่วัดราชประคองธรรม โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้าน นั่นก็คือพระพุทธไสยาสน์หรือหลวงพ่อพระนอน พระนอนองค์ใหญ่ที่มีความยาวถึง สามสิบสอง เมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ภายในวัดยังได้จำลองพระธาตุสามนคร หรือเจดีย์สามนครวาไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล และให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาคือ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุพนมและพระปฐมเจดีย์อีกด้วย ที่ตั้งหมู่หนึ่ง คลองอ้อม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ลำดับที่ สิบห้า วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ วัดอโศการาม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญและเต็มไปด้วยความงดงาม ทางสถาปัตยกรรม รายล้อมไปด้วยพันไม้นานาชนิด ทำให้ภายในวัดร่มรื่นและบรรยากาศดีมาก ด้านในวัดยังมีพระธุตังคเจดีย์ เจดีย์สีขาวขนาดใหญ่เป็นพระเจดีย์หมู่รวม สิบสาม องค์ แต่ละองค์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงธุดงควัตร สิบสาม ประการ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอีกด้วย ที่ตั้งเขตเทศบาลซอยบางปู หกสิบ ถนนสุขุมวิทสายเก่า ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ลำดับที่ สิบสี่ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ใช้เวลาเดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ที่นี่เป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวไม่น้อยหน้าที่อื่นๆเลย และมีวัดสวยวัดสำคัญมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ วัดพิกุลทอง หรือวัดหลวงพ่อแพร ที่เราแนะนำให้มาเที่ยวชมความสวยงาม และไหว้พระทำบุญกันครับ ภายในวัดพิกุลทองประดิษฐาน พระพุทธสุวรรณมงคล พระพุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่มีลักษณะที่วิจิตรสวยงามอย่างมาก เป็นที่สักการะบูชา อีกทั้งยังมีองค์พระพิฆเนศขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่กลางน้ำที่ด้านหลังของวัด โดยมีสะพานทอดข้ามไปให้ผู้คนสามารถไปกราบไหว้บูชากันได้อย่างสะดวก ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ลำดับที่ สิบสาม วัดถ้ำเขาปราง จังหวัดลพบุรี วัดถ้ำเขาปรางอีกหนึ่งวัดสวยจังหวัดลพบุรี ที่มีชื่อเสียงมากๆ เนื่องจากภายในวัดประดิษฐาน พระพุทธรูปปางปฐมเทศนาองค์ใหญ่ที่สุดในไทยนั่นเอง ซึ่งมีขนาดความกว้าง สามสิบสอง เมตร และสูงถึง ห้าสิบหก เมตรเลยทีเดียว สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจะมีบันไดพญานาคเจ็ดเศียร ให้ขึ้นไปชมวิวสวยๆ บริเวณลามรอบฐานองค์พระได้อีกด้วย นอกจากนี้ภายในวัดยังมีเจดีย์เก้ายอด หรือนวโลกุตระประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และอัฐิธาตุของพระคณาจารย์สายกรรมฐานอยู่บนยอดเจดีย์ ให้เราได้ไปสักการะกราบไหว้กันเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลนิคมลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ลำดับที่ สิบสอง วัดถ้ำเขาวง จังหวัดอุทัยธานี วัดถ้ำเขาวง วัดไม้เก่าแก่ท่ามกลางภูเขาหินปูนที่จังหวัดอุทัยธานีนั้น เป็นอีกวัดสวยใกล้กรุงเทพที่ต้องไปสักการะสักครั้งหนึ่ง ที่นี่เป็นวัดที่ไม่เหมือนวัดทั่วไป ด้วยลักษณะของวัดที่ดูคล้ายจะเป็นบ้านทรงไทยมากกว่า ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลยก็ว่าได้ ตัววัดเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย และมีรอยพระพุทธบาทจำลองให้เราสักการะ สำหรับชั้นที่สามนั้นจะเป็นหออริยบูชา ไว้สำหรับการปฏิบัติธรรม และชั้นที่สี่เป็นส่วนของพระอุโบสถนั่นเอง ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ลำดับที่สิบเอ็ด วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง วัดม่วง เดิมเป็นวัดร้างที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อครั้งเสียกรุง วัดม่วงเลยเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพัง จนเมื่อพระครูวิคูลอาจารย์คุณ หรือหลวงพ่อเกษม ได้ธุดงค์มาและเห็นว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่น่าปฏิบัติธรรม ในระหว่างที่นั่งสมาธินั้น ท่านก็ได้นิมิตเห็นองค์หลวงปู่ขาว และหลวงปู่แดงมาบอกให้ช่วยบูรณะวัดขึ้นให้ ความโดดเด่นของวัดม่วงก็คือ ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พระนามว่า พระพุทธมหามนินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้ มีลักษณะงดงามเป็นสีทองอร่าม สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล นอกจากนี้ภายในบริเวณวัดยังมีโบสถ์ที่วิจิตรสวยงาม ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ รวมถึงยังมีรูปปั้นจำลองแดนนรก แดนสวรรค์ และเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่แฝงคติสอนใจอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หก ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ลำดับที่สิบ วัดห้วยใหญ่พัทยา จังหวัดชลบุรี วัดห้วยใหญ่พัทยา เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้ และที่นี่มีอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออก นั่นก็คือหลวงพ่อก้าน หรือพระพัทธรกิจวิบูลย์นั่นเอง ทำให้วัดห้วยใหญ่นี้มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา และเป็นวัดที่ชาวชลบุรีให้ความศรัทธาอย่างมาก ภายในพระอุโบสถประดับประดาสวยงามเพื่อระลึกถึงหลวงพ่อก้าน ซึ่งเป็นที่รู้จักเป็นพระนักพัฒนาและมีเมตตาธรรม ทางวัดก็ยังคงเก็บสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อก้านบรรจุไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้บูชา อีกทั้งที่วัดยังมีพิธีสวดสะเดาะเคราะห์บังสกุล เป็น ตาย หรือเสริมดวงชะตา และรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อ โดยพิธีนี้ได้สืบทอดกันมาเป็นอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อก้านอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ลำดับที่เก้า วัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดชัยวัฒนารามเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นวัดหลวงที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นวัดที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ สืบต่อกันมาหลังจากนั้นทุกพระองค์ และยังเป็นสถานที่ถวายพระเพลิง พระศพ พระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์อีกด้วย จุดที่น่าสนใจและสวยงามของวัดก็คือ ระเบียงคด เป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างเมรุ แต่ละเมรุเอาไว้ โดยรอบฐานประทักษิณ แต่เดิมจะมีหลังคารอบๆ ที่บริเวณระเบียงคด จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ ปัจจุบันเหลือที่ยังมีพระเศียรอยู่สององค์ ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลำดับที่แปด วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี วัดโบสถ์หรือวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เป็นวัดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเลยทีเดียว เนื่องจากมีรูปปั้นขนาดใหญ่ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีประดิษฐานอยู่ ทำให้คนมากราบไหว้สักการะบูชากันมากมาย วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยชาวมอญที่อพยพมาจากเมืองหงสาวดี เดิมเป็นวัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อเหลือ ซึ่งถือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองปทุมธานี ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ลำดับที่เจ็ด วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เป็นอีกวัดสวยใกล้กรุงเทพ ที่เหมาะกับการไปเที่ยวสักการะ บูชาปูชนียสถานที่สำคัญ นั่นก็คือรอยพระพุทธบาท ซึ่งถูกค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ตอนกรุงศรีอยุธยา พระองค์จึงโปรดให้สร้างมณฑปชั่วคราว ครอบรอยพระบาทไว้นั่นเอง และแน่นอนว่าพระมณฑปมีความงดงาม ฝาผนังด้านนอกปิดทองประดับกระจก เป็นรูปเทพนม และมีพุ่มข้าวบินอย่างวิจิตรประณีต ทางขึ้นพระมณฑปเป็นบันไดนาคสามสาย หมายถึงบันไดเงิน บันไดทองและบันไดแก้ว ที่ทอดลงมาจากสวรรค์อีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ลำดับที่หก วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหารจังหวัดชลบุรี วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยมีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เป็นองค์ประธานจัดสร้างวัด ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธปฏิมา ประธานประจำพระอุโบสถ ได้รับการถวายพระนามว่า สมเด็จพระพุทธญาณนเรศ ซึ่งสร้างขึ้นน้อมถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และภายในวัดยังมี พระบรมธาตุเจดีย์มหาจักรีพิพัฒน์ ซึ่งสร้างน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และราชวงศ์จักรี โดยชั้นที่สองของเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์ทอง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด เมืองพัทยาอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ลำดับที่ห้า วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงคราม วัดบางกุ้งเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ความน่าสนใจและความโดดเด่นของวัดบางกุ้งคือ โบสถ์ปรกโพ โบสถ์เก่าแก่ที่ถูกปกคลุมด้วยรากไม้ใหญ่ ทำให้โบสถ์สวยงามมากๆ และถือเป็นอันซีนของจังหวัดสมุทรสงครามอีกด้วยครับ ภายในโบสถ์ประดิษฐานพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีชื่อว่าหลวงพ่อโบสถ์น้อย หรือหลวงพ่อนินมณี มีผู้มาสักการะเป็นจำนวนมาก อีกทั้งบริเวณด้านหน้าของวัด ยังมีรูปปั้นของศิลปะการต่อสู้ต่างๆอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่บ้านค่าย หมู่ที่สี่ ตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ลำดับที่สี่ วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า วัดหลวงพ่อโสธร เป็นหนึ่งในวัดที่มีความเก่าแก่ อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานาน สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยทีเดียว ตามประวัติเล่าว่า หลวงพ่อพุทธโสธร ได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ จึงเป็นที่สักการะของประชาชนอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้ศิลปะภายในพระอุโบสถหลวงพ่อพุทธโสธร มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยรอบที่วิจิตรสวยงามมากๆอีกด้วย ที่ตั้งอยู่ที่ถนนเทพคุณากร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา ลำดับที่สาม วัดท่าไม้ จังหวัดสมุทรสาคร วัดท่าไม้ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบ ด้วยพระธุดงค์ยอดชาย ฉายา อุปติโส ต้องการหาสถานที่เพื่อปฏิบัติสมณธรรม โดยจริยาวัตรและสามัคคีธรรมร่วมกันของพระภิกษุกับชาวบ้าน จึงได้รับใบอนุญาตสร้างวัดจากกรมการศาสนา ให้นามว่าสำนักสงฆ์โพธิธรรมรังสีท่าไม้ สถานที่สำคัญในวัดท่าไม้คือ พระอุโบสถ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง หน้าตัก หกสิบเก้า นิ้วเป็นพระประธาน ศาลาบูรพาจารย์ เป็นศาลาที่ประดิษฐานพระเกจิอาจารย์ดังในเมืองไทย ศาลาเทวาพิทักษ์ เป็นที่ประดิษฐานพระราหู เป็นศาลาประกอบพิธีกรรม การสวดดาวนพเคราะห์ย้าย และอื่นๆอีกมากมาย ที่ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ สิบเอ็ด ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง ซอยแปด ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ลำดับที่สอง วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี วัดท่าซุง หรือวัดจันทาราม เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา และได้รับการปรับปรุงโดยพระราชพราหมณ์ยานเถระ หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จุดเด่นของที่นี่คือวิหารแก้วร้อยเมตร สุดตระการตา ภายในประดับด้วยโมเสสสีขาว และกระจกระยิบระยับ นอกจากนี้ยังมีบุษบกที่ตั้งสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอีกด้วย แรงศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทำให้มีคนมาสักการะไม่ขาดสาย อีกสถานที่ที่สวยงามมากๆของวัดก็คือ ปราสาททองคำ ซึ่งส่วนต่างๆของปราสาทตกแต่งด้วยทองคำเปลว สวยงามวิจิตรงดงามมากๆ จนเกือบลืมหายใจไปเลยทีเดียวครับ ที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี และลำดับที่หนึ่ง วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม ถ้าพูดถึงวัดสวยใกล้กรุงเทพแล้วล่ะก็ ที่แรกก็ต้องนึกถึงเลยก็คือ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม แห่งนี้เลยทีเดียว มีปูชนียสถานที่สำคัญคือ องค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และนอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพุทธเจ้า ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมสององค์ นอกจากนี้ในพระอุโบสถยังมี พระพุทธรูปศิลาขาว ซึ่งเป็นพระประธานที่มีลักษณะประทับนั่งห้อยพระบาท ปางแสดงธรรมที่สร้างขึ้นในยุคทวาราวดีอีกด้วย และในทุกๆปีทางวัดกำหนดให้มีงานเทศกาลนมัสการ องค์พระปฐมเจดีย์ขึ้น ในวันขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบสอง จนถึงวันแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง รวมระยะเวลา เก้า วัน เก้า คืนเลยทีเดียว ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ ยี่สิบ วัดสวยในภาคกลาง ใกล้กรุงเทพมหานครที่ทางช่องของเราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมทุกท่านเคยไปวัดไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินทราบหน่อยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมคลิปของเรานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดมินต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอลาทุกท่าน สวัสดีครับ